มาดูเอาด้านนี้ข้างในนี่ข้างในนะคะ ข้างในต้นนี่ ดู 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 สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปเก็บแอปเปิลกัน เก็บแอปเปิลไว้ <laughs> ไว้กินปีหน้านะคะ ดูมันร่วงแล้วเพื่อนๆ มันหนาว เริ่มหนาวแล้ว สีเหลือง สวยไหมเพื่อนๆ ดูนะคะ นี่ อุ้ย ดูเอานะคะ ดูเอา ว้าย สวยเนาะ อุ้ย สวย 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 สวยจริงๆ สีมันสวยมาก เป็นพวง เป็นพวง เป็นพวงเลยนี่ อุ้ย มาเก็บแอปเปิล ร่วงเกือบหมดแล้ว ว้าย นี่ดู ดู ดู <laughs> ดูเอานะคะ ดูเอา มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือแอปเปิลนะคะ มันคือแอปเปิล ซูม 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 <laughs> เวลาเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ถ่ายตอนยังไม่เก็บนี่แหละ อุ้ย สวยมากเลย สวยอลังการงานช้าง โอ้ย สีสวยมากเลยนี่ นั่น โดนก็ร่วงแล้ว เริ่มเน่าแล้ว มาดูเอาด้านนี้ ข้างในนี่ ข้างในนะคะ ข้างในต้น นี่ ดู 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 ข้างในต้น นี่ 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 โอ้โห ข้างในต้นนะคะ ข้างในต้น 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 เอ้ย เหมือนเลย สะออน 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 ว้าย มัวแต่สะออน สะออน ฝนจะตกมาแล้ว ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> เดี๋ยวยายเก็บให้ดูนิดนึงเด้อ เพราะว่าไอ้นี่มันเก็บแบบ มันต้องเก็บเบาๆ เพื่อนๆ คือไม่บีบมันแรง เดี๋ยวมันจะช้ำ เราเอาไว้นานๆ เนาะ ก็เลยต้องใช้สองมือ ดูดิ โอ้ย สะออนเนาะ เยอะแยะเวลาจะเก็บนะเพื่อนๆเอ้ย ไม่มีไม่สวย <laughs> เห็นเยอะแยะอย่างนี้เวลาจะเก็บจริงๆเลือกจน นี่ได้เยอะแล้ว ข้างบนยังไม่เก็บเลย เก็บแต่ข้างล่าง เอาไม้มายังไม่ได้เอาไปดูนี่นกกิน เอาไม้มาไม้เก็บมายังไม่ได้เก็บหรอกเก็บเอาแต่ข้างล่างนี่ก่อนนะ อันไหนที่นกกิน จะเอาไปปั่น ไม่รู้ว่านกไม่ใช่นกหรอกผึ้งถ้านกมันเจาะใหญ่ผึ้ง เรียกผึ้ง แยกไว้ต่างหาก นี่นกกินจะเป็นแบบนี้ นี่ โอ้ย นี่เพื่อนๆ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยายจะมาเก็บอีกดูพยากรณ์อากาศก่อน มะรืนนี้ยายจะเก็บไปฝากเพื่อนในหมู่บ้าน นี่ได้เต็มคันรถอีกแล้ว แต่ไม่เอาไปเยอะหรอกพอดีเขา วันไปเดินเล่นกีฬาไม่ได้เดินหรอกเดี๋ยวนี้ทำเล่นอยู่ ในห้อง เพื่อนเขาเลยบอกว่า ก่อนจะกลับเดี๋ยวเขาขอเลี้ยงฉลอง วันเกิดเขานานแล้วแหละไม่รู้กี่เดือนละ ก่อนที่ยายจะกลับบ้านเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเก็บแอปเปิลไปฝากเขา นี่ อ่ะดูไก่มาตั้งไกลนี่ทำยังไงจะเอาไก่เข้าบ้านได้นี่ ไก่ คุยกันรู้เรื่องเปล่าไปเข้าบ้านกันไป มาเร็ว นี่ โอ้ย เหนื่อย ไปใส่ตู้เย็นไว้ทีนี้ <laughs> นี่ ยายจะเอาไว้ในตู้นี่แหละ อันนี้ก็คือตู้เย็นที่มันเสียแล้ว จริงๆ มันไม่เสียหรอก แต่ไม่ใช้ ไม่มีฟงไม่มีไฟอะไร ก็ใส่ไว้ในนี่แหละเนาะ ยายจะเอาใส่ก่อนเด้อ ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ยายไม่ไว้เยอะหรอก เพราะว่ามันมีสายพันธุ์เดียว ปกติยายจะเอาไว้หลายๆ สายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์บางสายพันธุ์มันก็อยู่ได้นานเนาะ บางสายพันธุ์มันก็อยู่ได้ไม่นาน อีกอย่างหนึ่งตอนยายมามันก็เข้าหน้าร้อนแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวกินไม่ทันมันก็เน่าทิ้ง ดูก่อน เดี๋ยวจะใส่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ปิดไว้ดูก่อน ถ้ามันเหลือ ยายจะเก็บมาใส่อีกเนาะ ถ้ามันเหลือนะ ปิดไว้ ทีนี้ก็ปิดไว้อย่างนี้เลย เอาไว้อย่างนี้เลย ดูก่อน ถ้ามันเหลือจากที่เก็บไปแจกเขาแล้ว ยายจะเก็บมาใส่อีกนิดนึงให้มันเต็ม มันยังไม่เต็มเนาะ